จุดนี้เป็นน้ำตกศิลาเพชรนะทุกคน อยู่ไม่ไกลจากตัวอำเภอปัวนะครับ นี้น้ำใสมาก ที่นี่มีพันธุ์ปลาเยอะมากเลยครับ ลูกมะเดื่อทุกคนเต็มเลย